สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ก็ เมื่อวานที่แอดลงคลิปไปเนาะ ก็น่าจะ คุณแม่ก็มาฝันเหมือนมาฝันย้ำนะครับเนาะเขาไม่ไม่ให้ทิ้งศูนย์ห้านะครับแล้วก็มีเลข เลขที่เขาบอกประมาณเหมือนว่า เออวันนั้นเลขมันมันต้องตีต้องแปลเนาะ เขาก็เลยมาเหมือนมาย้ำบอกอันนี้เป็นกลางวันเนาะเมื่อวานแกนอนกลางวัน ก็อย่าลืมศูนย์สามห้าเนี่ยครับมันจะมาวันนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับเนาะ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเจ๊ตุ๊กเมื่อวานก็น่าจะโชคดีเนาะ เลขทูบนะครับเนาะ ทูบเขาก็จุดทุกวันมีเลขทุกวันนะครับสำหรับคนเล่นรายวันเนาะก็ง่ายนะครับ ก็น่าจะเข้าหกสี่นะครับเนาะ ก็ ก็ดีใจกับเพื่อน เอฟ ซี ที่โชคดีนะครับเนาะ สวัสดีครับคุณยายทองเย้ย
จ้า
โอ้โหเงียบหายไปเลยเนาะ
จ้า
ยังจุดทูบอยู่ไหมเนาะทูบ
จ้า
เวลาไม่ได้ตามก็ออกดีจังเลยเนาะทูบนะ อืม
มาได้ตามก็ออก
เนาะ
จ้า
วันนี้จุดหรือยัง
จุดแล้ว
อ๋อจุดแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวนะเพื่อน อืม แล้วขอความฝันก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงงวดนี้ฝันหรือยัง
เอาอ่ะฟัน ฟันแล้ว
อ๋อฝันแล้วเนาะ
มีคนไอ้ตายสองคน
เขาที่ อ๋อ
เออ
เห็นเหรอ
เห็น
ในฝันคือเห็นคนตาย
คนตายสองคน
อืม อ๋อ
ทำบุญบ้านตาเกะ
เดี๋ยวทำบุญ อ๋อที่บ้านตะแกะมีคนตาย
จ้า
หรือว่าตะแกะเป็นคนตาย
จ้า
ตะแกะเป็นคนตายหรือว่ายังไง
จ้าเอาคนตายตะเกะเอาไปทำบุญในบ้านตะเกะ
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าคนตายเป็นใครใช่ไหม
อืม ไม่รู้
อ๋อ
เออถ้าตายสองคน
ก็คือเดี๋ยวช่วยอธิบายเนาะ
จ้า
เอาศพไปไว้ที่บ้านตะแกะ
จ้า
แล้วก็ทำบุญที่นั่นใช่ไหม
ทำบุญ สองคนเลย
อ๋อเขาคลุมศพไว้เหรอ
จ้า
อ๋อ
ศพสองคน
เออสองศพเนาะ
เลขที่เลขที่ตะเกะแปดหก
อ๋อเอาไป จัดงานศพที่บ้านเลขที่แปดสิบหก
จ้า จ้า จ้า
คือบ้านตะแก่
แปดหก
อ๋อแปดหก
จ้า
อืม ก็ไม่ต้องตีอะไรเยอะเนาะ
จ้า
ตะแก่นี่ยังอยู่ไหม
ตะเกะตายแล้ว
อ้าวเหรอ
จ้า
อ๋อรู้อายุไหมตะแก่
ไม่รู้
อ๋อ
ตายเกะก็เก้า
อ๋อตีเป็นเก้าเนาะ
ตายก็ศูนย์เก้าศูนย์
อ๋อเก้าสองศูนย์อย่างเงี้ย
จ้าเก้าสองศูนย์
เนาะ
จ้า
อ๋อเห็นตะแก่ด้วยนะ
ศูนย์ศูนย์เก้าสองศูนย์
อืม เก้าสองศูนย์กันเลขที่หกสิบแปดเนาะ
จ้า
อืม ส่วนไหนก็จะฝันสั้นๆเนาะ
จ้า
แล้วทุกวันนี้ยังมีเขาทิ้งกระดาษมาให้จากข้างบนไหม
ไม่มี
นานแล้วเนาะ
เออ
เสียดายฝันแบบนี้มากเลยเนาะ เมื่อก่อนเขาทิ้งกระดาษมานี่ตรงเป๊ะเลยเนาะ
จ้า
โอ้ ฝันยังไงต้องรีบบอกนะครับเนาะอืมอ่ะแล้วเลขทูปอ่ะจ๊ะเดี๋ยว
โอ้ถูก
เลข ได้ได้ตัวไหน
เจ็ด เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
จ้า
อ๋อ
หวานก็
เข้าไหม
หนึ่งแปดแปดไม่ได้ซื้อ
มันออกอะไร
โอ้สามแปดแปด
อ๋อ
อืม
ออกสามแปดแปด
จ้า
รายวันเนี่ยนะ
เบอร์ไหน
อ๋อจุดวันเบอร์ใหญ่
เออ
หนึ่งแปดแปด
จ้า
แต่ออกสามแปดแปด
จ้า
โอ้เสียดายไม่ได้มาตามเนาะ
ไม่ได้ซื้อเบิเบิ้ลสองบาทเอง
<laughs> ได้สองบาท
จ้า
<laughs> อ๋อก็ถือว่ายังได้เนาะเออเออทูบ
ศูนย์หกก็ได้ห้าบาท
อ๋อ
อืม
แหมก็ได้แต่เล่นน้อยเนาะ
เออได้น้อย
อืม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 
จ้า
ฝันว่าเดี๋ยวสรุปตัวเลขหน่อย
จ้า
ฝันว่าเห็นคนตายใช่ไหม
จ้า
สองศพ
สองศพ
และเอาไปทำ
บุญตะเกะบ้านตะเกะ
บ้านตาแก่
จ้า
ซึ่งบ้านเลขที่
แปดหก
แปดสิบหก หกแปดเนาะแปดหกหกแปดเออ
จ้า จ้า
เราก็ตีสามตัวว่าเก้าสองศูนย์เนาะ
จ้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ตะเกะเก่า
โอ้เลขสวยนะ โอเคเก้าแต่ว่าศพสองศพ
เออตายก็ศูนย์
อ๋อ
เก้าสองศูนย์เก้าศูนย์
เออสองศูนย์เก้าอะไรประมาณนี้เนาะ
จ้า
เออเก้าสองศูนย์สองศูนย์เก้า
ก็ ไอ้ตายสองคนคนก็ไล่แต่ศูนย์ศูนย์นะ
อืมอืม
เละลาวนะ
แล้วก็เลขทูบเนาะ
จ้า
เลข
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองเพื่อน เอฟ ซีเนาะ
จ้า จ้า
ก็ลองดูนะต้องบอกว่าคุณยายทองเย้ยเป็นคนหนึ่งที่โหเมื่อก่อนนะทิ้งกระดาษลงมานี่เลขไหนออกเลขนั้นเลยนะแอดการันตีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆวันจะมาตามอีกนะ
เออ
ถ้าฝันย้ำตัวไหนอ่ะ
จ้า
โอ้อย่าฝันเยอะนะขอเน้นๆเลยนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายทองเย้ยนะที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อนยังไงเพื่อน
จ้า
เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับนะงวดนี้ถ้าใครเอ่อจะเอาไปเสี่ยงรายวันก่อนก็ลองดูนะครับ
จ้า
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณยายทองเย้ยนะครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้าจ้าจ้า จ้า
บ
รวยรวยเด้อ
จ้า